ทาวน์เฮาส์มินิมอลมินิใจนะคะ 2 ชั้น renovate ใหม่กริบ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  ทำเลโกสุมรวมใจ 38 อยู่ใกล้ตลาดโกสุมนะคะ เดินไปจ่ายตลาดได้เลย หลังนี้ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 โถงห้องนั่งเล่น 1 ห้องครัวและที่จอดรถในบ้านนะคะ เราก็จะเห็น signature ของบ้านเราเลยนั่นก็คือ ประตูหน้าต่างไม้สักเกาใจนะคะ และที่สำคัญหลังนี้นะเธอเอ๋ยเพิ่ง renovate เสร็จสดๆร้อนๆเลยจ้า ในส่วนของห้องครัวเนี่ย เราก็ใส่ประตูบานเลื่อนฮอฟเฟิลนะ ช่วยกันกลิ่นไม่ให้กลิ่นหอมๆของผัดกะเพราเนี่ยเข้ามารบกวนห้องนั่งเล่น ห้องครัวก็แบบแต่งเป็นแบบสไตล์มินิมอลแถมเตาที่ดูดควันนะคะ เคาน์เตอร์ครัวแบบนี้ โอ้โห น่ารักสุดๆไปเลยค่ะ นึกว่าอยู่โรงแรมนะเนี่ย นึกว่าอยู่แบบอพาร์ตเมนต์ทำไมมันน่ารักขนาดนี้ก็บ้านคุณหมวยไงคะ ให้ไปเลยจ้า หมดนี่แถมไปเลยจ้ะจุกๆ อ่ะ เปิดให้ดูสักหน่อย ห้องครัวเราก็ออกแบบเป็นสไตล์แบบโมเดิร์นนะคะ เป็นหลังคาแบบหลังคาเมทัลชีต แล้วก็มีช่องแสงธรรมชาติ feel แบบมีแสงธรรมชาติเข้ามาเนาะให้บ้านดูอบอุ่น อบใจ น่าอยู่กันเลยทีเดียว
ของชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นโถงกว้างๆตามที่เห็นในคลิปนะคะ เรียกได้ว่าชั้นหนึ่งอ่ะใช้ประโยชน์ได้เต็มพื้นที่เลยค่ะ ห้องน้ำชั้นหนึ่งนะจะอยู่ตรงใต้บันได สุขภัณฑ์เอยใดๆเอยคือหมวยเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะจ๊ะ เปลี่ยนใหม่หมด
สุขภัณฑ์หมวยเลือกใช้ของโมย่านะคะของโฮมโปรการันตีคุณภาพค่ะ ใช้ของดีเพื่อคุณลูกค้าที่รัก
ขึ้นไปดูชั้น2กันนะคะ ในส่วนของชั้น2เนี่ย เราก็ทาสีใหม่ให้มันแบบมินิมอลมินิใจนิดนึงเนาะ ติดโคมไฟตรงบันไดให้ด้วยนะคะ เป็นโคมไฟระย้าสไตล์แบบโมเดิร์นให้เข้ากับบ้านมินิมอลของเรานะเธอ ที่ชั้น2ของบ้านนะ จะมี2ห้องนอน 1ห้องน้ำ เป็น2ห้องนอนกว้างๆเลย กว้างๆเลย เราจะพาไปชมห้องนอนที่อยู่ด้านหลังของบ้านกันก่อนนะคะ ห้องนอนที่อยู่ด้านหลังเนี่ย ไซส์ก็ sizing คือพอเหมาะเลย ไซส์ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว ระบบฝ้าระบบไฟ เปลี่ยนให้ใหม่นะจ๊ะ ในส่วนของห้องน้ำชั้น2เนี่ยจะอยู่ตรงกลางระหว่างห้องนอนทั้ง2ห้องสำหรับใช้ประโยชน์ร่วมกันของ2ห้องนอนนะคะ ห้องน้ำแบบออกแบบได้แบบมินิมอลมากๆเลย สุขภัณฑ์เอ่ยใดๆเอ่ยหมวยเปลี่ยนให้ใหม่นะเธอ ดูสิกระบ้งกระเบื้องน่ารักเชียว ห้องนอน master นะคะ โอ้ยระบบไฟนี่บอกเลยว่าจัดเต็ม ทำเป็นแบบว่า ฝ้าที่เป็นแบบเล่นโค้งเล่นระดับเนาะ และมีระเบียงนะจ๊ะ ห้องนอน master คือแบบมีระเบียง เปิดออกไปชมวิว ชมนกชมไม้
มีระเบียงก็ช่วยให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ อาจจะ feel แบบอยากเปิดให้ลมอากาศถ่ายเท เราก็จะเห็นบรรยากาศเพื่อนบ้านนะ แอบขิงได้ไหมเนี่ยว่าบ้านเราอ่ะตอนนี้สวยที่สุดในซอย บรรยากาศก็จะแบบอยู่กันเงียบสงบน่าอยู่
หมวยแถมโซลาร์เซลล์หน้าบ้านให้นะคะ กลับมาบ้านมืดๆนะคะ บ้านก็จะไม่มืดสว่างที่สุดในซอย สว่างเผื่อเพื่อนบ้านด้วยค่ะ กลับมาชมห้องนอน master กันต่อนะคะ ใจนำเสนอระบบไฟนะ แต่ว่าถ่ายออกมามันจะวิบวิบนะคะ แต่ว่าของจริงมันไม่วิบนะ มันจะเป็นแสงนวลๆสีส้มค่ะ เป็นแบบว่าไฟซ่อนในฝ้าหลุมค่ะ ให้บ้าน feel ของจริงมันจะไม่ใช่ระบบวิบวิบนะ มันจะน่าอยู่มากๆ น่ารักสุดๆ ปิดด้วยโคมไฟระย้าสไตล์โมเดิร์นของเรานะ ใครสนใจบ้านหลังนี้นะคะ จับจองเป็นเจ้าของได้เลยค่ะ ราคาเพียง 2,299,000 บาทเท่านั้นค่ะ